มาทุกเช้ามีอะไรที่ทำให้เราต้องตื่นเต้นตกใจตลอดเวลาเลยนะครับเช้านี้ก็อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ มา มาอีกแล้ว ตัวเลข เลขที่ออกนะคะ ของ
<chuckles>
เลขที่ ออก <chuckles> เลขที่ออกของ ของวันนี้นะคะ สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีจุดทศนิยมด้วย
อืมแล้วมันมันเกิดอะไรขึ้น <chuckles>
<chuckles> เอ๊ะทำไมให้ ใบ้เลข สี่ ตัวอีกแล้ว คือเรื่องของภาษีสินค้าที่เป็นโซลาร์เซลล์ หรือว่าแผงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะคุณผู้ชม หลายประเทศก็ส่งออกไปขายที่สหรัฐอเมริกา ล่าสุด ล่าสุดก็ภาษีที่เขาคิดเนี่ยนะคะ ถ้าเอามารวมกันเนี่ย สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีจุดทศนิยมด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ เราปัดเศษให้นะคะ
ใช่ครับ
<chuckles>
คือถ้าถ้าขึ้นภาษีเนี่ยอัตรานี้ สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เลิกพูดกันเรื่องขายของเลยนะจะใครจะไปซื้อใช่ไหม แล้วก็ที่โดนกันเนี่ยมันก็โดนกันหลายประเทศนะในในอาเซียนด้วยกันเองนะครับรวมถึงไทยด้วย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่โดนหนักที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละกัมพูชา
ใช่
นะครับที่โดน สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับของไทยเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันนะคุณแคลร์ถึงแม้ว่าจะไม่หนักเท่ากับกัมพูชา
ค่ะ ของไทยเรา อ่า สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าสูง <chuckles> สำหรับเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์
เขาดูเขาเปรียบเทียบดูครับเอ่อของเปรียบเทียบของไทย
ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยได้กำไรนิดหน่อยตรง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ
ทำไมไม่ปัดเศษให้มัน
ไม่ได้บอกผ่าน
<chuckles> ปัด
มันก็ก็ทำให้เขาอ้างได้ว่าเขาคำนวณอย่างมีหลักการไงถ้าเกิดไม่ไม่มีเศษใช่ไหมก็บอกอ๋ออยู่ก็ตั้งตัวเลขขึ้นมาใช่ไหมถ้ามีเศษมันก็พออ้างได้หน่อยว่าคำนวณหมดแล้วมีตัวเลขทั้งหลายมันออกมาเลยมี
ไม่ปัดเศษก็ได้ อ๋อ ก็ อ๋อ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเคค่ะ
มาความหมายมันคืออะไรไอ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 แผงโซลาร์เซลล์หรือแสงไอแผงพลังงานแสงอาทิตย์นี่มันคืออะไรกัน มันก็คือแสงอ่านั่นแหละเชิญครับ
แผงพลังงานแสงอาทิตย์ ก็คือพลังงานทดแทนค่ะคุณผู้ชม แบบที่เราติดไว้บนหลังคาบ้านน่ะค่ะ เพื่อที่จะ ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์จากแสง แสงอาทิตย์ง่าย ๆ ก็คือเราไม่ได้
ครับ
มาช่วยไฟบ้านให้ถูกลง
อืม
อันนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นที่นิยมเขาใช้กันเยอะ
ใช่ครับที่บอกว่าเป็นแผงแผงโซลาร์จากไทยความจริงเนี่ยอเมริกาเขามองว่าไม่ใช่ของไทยหรอก
ในยุโรปก็ใช้กันเยอะ
มันเป็นของจีนแต่ว่าสวมเสื้อตีตราตียี่ห้อว่า
อา ใช่
Made in Thailand นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดครับทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังของ
<chuckles>
ไอการตั้งกำแพงภาษีแบบตอบโต้ของทรัมป์เนี่ยก็คือต้องการเล่นงานจีนเรียกว่าจีนเป็นเป้าหมายหลักเลย แล้วทรัมป์กับทีมงานก็รู้นะครับว่าหลังจากที่ จีนโดนทางทรัมป์เล่นงานทางด้านภาษีในสมัยที่ทรัมป์อยู่ในทำเนียบขาวสมัยแรกนะครับเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ย จีนก็ย้ายฐานการผลิตมายังประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีเขมรเวียดนามลาวแล้วก็ไทยนะครับแล้วก็ใช้ฐานประเทศเหล่านี้แหละเป็นที่ผลิตสินค้าของจีน
มาเล
แต่ว่าเวลาส่งออกไปขายในตลาดต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยก็จะประทับตาว่า
ค่ะ
Made in Thailand แต่คราวนี้
อา Made in เวียดนาม อะไรงี้
ใช่ไหมเป็นใช่ไหมครับอืม
ค่ะ เนี่ยแหละคราวนี้ก็ก็แพงสิ
คราวนี้คราวนี้ของ ทั้งทั้งแถบทั้งแถบเลยนะทั้งทั้งแถบเลย นะครับ
<chuckles>
นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่า
โดนแถวนี้แทนๆใช่
ถ้าถ้าขึ้นภาษีกันขนาดนี้ใครจะไปซื้อใช่ไหม แต่ว่าโอเคก็ยังมี่เวลาหายใจนิดหน่อยเพราะว่านี่นี่เป็นตัวเลขที่มีการเสนอโดย
ใช
ทางกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกาใช่ไหมครับที่ ที่ที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะมีการร้องเรียนไงมันไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะทรัมป์นะต้องต้องให้มันชัดเจนหน่อยว่าทรัมป์เนี่ยก็แน่นอนเผอิญเกิดในช่วงนี้ทุกอย่างก็ต้องชี้ไปที่ทรัมป์หมดละ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ร้องเรียนกันมาหลายปีแล้วคือผู้ผลิตแสงแผงโซลาร์เซลล์ในอเมริกาเขาร้องเรียนไงที่รวมทั้งบริษัทเกาหลีที่ไปตั้งฐานผลิตในอเมริกาด้วยว่าโอ้ย
ค่ะ
มันจะไปสู้สินค้าจากจีนที่สวมเสื้อประเทศต่างๆในแถบนี้มาขายในอเมริกาได้ยังไง ก็เลยมีการสอบสวนกันเป็นเวลาหลายปีทีเดียวในที่สุดก็มีข้อสรุปว่าอ๋อ ประเทศเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยจีนเป็นคนผลิตแหละแต่ใช้ประเทศเหล่านี้เป็นฐานการผลิตไม่หนำซ้ำรัฐบาลจีนก็ยังใช้วิธีการอุดหนุนลับๆด้วยเงินจากทางรัฐบาลและก็มีการทุ่มตลาดด้วยนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นข้ออ้างไงนะครับนี่เป็นนี่การข้ออ้างเที่ยวนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการมาเป็นการตอบโต้ทางภาษีนะแต่ว่าเป็นการใช้มาตรการตอบโต้การอุดหนุนและการทุ่มตลาดของจีนนะครับซึ่ง ฟังดูมันก็อาจจะฟังมีเหตุมีผลมากกว่าการขึ้นกำแพงภาษีแบบตอบโต้ของทรัมป์นะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็จะ อ่า คือเป้าหมายก็คือจริง ๆ แล้วศึกษากันมาตั้งแต่ยุคโจ ไบเดนนะคะ แล้วมันบังเอิญจังหวะประจวบเหมาะมาก มาลงที่ทรัมป์พอดี แล้วก็มีข้อมูลตรงนี้ทางรัฐบาลเขาเลยตัดสินใจว่า โอเค จะให้ขึ้น ขึ้นอย่างงี้เลย อะไรเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้ผลิตในสหรัฐเขาก็มีนะ มันก็จะแพงขึ้น เพราะยังไงเขาก็จะต้องนำเข้าชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไรต่าง ๆ ที่เขาจะเอาไปผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศของเขาเนี่ย ยังไงมันก็จะแพงขึ้นอยู่ดี เพราะว่าจากเดิมที่มันแพง แพงอยู่แล้ว แพงกว่าของที่ผลิตในเอเชียอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อุปกรณ์เข้าไปเจอภาษีอีกก็จะแพงขึ้นอีกคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าจะแก้ปัญหายังไง
ครับที่ตกเป็นเป้าของของประเทศไทยนะครับคุณแคลร์ท่านผู้ชมที่ตกเป็นเป้าของสหรัฐเที่ยวนี้ก็คือ
ค่ะ
บริษัทของจีนที่มีชื่อว่าทรีน่าโซล่านะครับ ซึ่งประกาศตัวเองนะครับไปดูในเว็บไซต์ไปดูใน Facebook ของบริษัทนี้ก็บอกว่า
ค่ะ
เป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ผ่านการทดสอบที่เข้มงวดและได้รับการรับรองมาตรฐานสากลนะครับ
อืม
ทรีน่าโซล่าเนี่ยตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ในโซนที่เป็นของอุตสาหกรรมของจากจากประเทศจีนนะครับที่จังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับมาลงทุนในประเทศไทยหลายปีแล้วล่ะนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็ส่งออกไปที่ตลาดอเมริกานี่เยอะทีเดียว
ค่ะ
ก็เลยตกเป็นเป้าเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ ชื่อภาษาจีนเลยค่ะข้างหน้า เทียนเหอกว้างเหนิง ก็เป็นบริษัท เป็น เป็นหนึ่งใน <chuckles> นี่แหละ หนึ่งใน คนที่จะต้องหามาตรการรับมือ ทางด้านภาษีของคุณทรัมป์นะคะ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ประเทศไทย ทีมไทยแลนด์ เรื่องการไปเจรจาเนี่ยคุณเทพชัย คือตอนแรกบอกว่าจะไปวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็เลื่อน เลื่อนแล้วก็เมื่อวานนี้คุณ
อืม
คุณพิชัยเนี่ยนะคะแถลงเขาบอกว่า เอ่อ หนึ่ง เลยคือยืนยันว่าไทยเนี่ยไม่เลือกข้างนะ เพราะว่าการจะไปเจรจาเนี่ย
อืม
คือหารือกับอาเซียนมาก่อนนะ เพราะว่ามาเลเซียก็ยังเป็นประธานอาเซียนด้วย ก็เตรียมหารือ อ่าในแบบกลุ่มด้วย
ครับ
เพราะว่าการ
ก็คงเป็นคำถามใหญ่ว่าอะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเลื่อน
อืม
การเจรจานะถ้าเป็นไปตามแผนเดิมที่ทาง
ค่ะ
นายกอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารได้พูดไว้ก็ก็วันนี้แหละก็ ทีมของคุณพิชัยก็ควรอยู่ที่วอชิงตันดีซีอยู่ในทำเนียบขาวหรืออยู่ที่ใดที่หนึ่งพูดคุยนั่งลงพูดคุยกับทีมเจรจาของทรัมป์แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
มันก็เลยทำให้มีคำถามไงว่าหนึ่ง การนัดหมายกันตั้งแต่ต้นเนี่ยมันชัดเจนแค่ไหนยังไง ใครเป็นคนกำหนดเวลาทางเราขอไปแล้วทางนั้นยังไม่ตอบกลับมาอย่างชัดเจนหรือว่าทางนั้นขอมากำหนดเวลาตามนั้นแล้วก็ค่อยเปลี่ยนใจทีหลังนะครับ แต่ว่าคุณพิชัยก็บอกว่าก็อาจจะเป็นการดีนะครับก็หลายหลายคนก็อาจจะมองในแง่บวกด้วยว่าเออก็ดีเหมือนกันจะได้หนึ่งอันดับแรกมีเวลาเตรียมตัวในการที่จะวางยุทธวิธีในการไปพูดคุยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าไปดูว่าประเทศอื่นๆที่ส่งทีมเจรจาไปพบกับทีมของทรัมป์ก่อนหน้านี้เขามีวิธีการพูดคุยกันยังไง อเมริกันยอมผ่อนปรนแค่ไหนยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วลงเอยด้วยข้อตกลงอะไรบ้างยังไงนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่คือจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีประเทศไหนเลยถึงแม้ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทีมของทรัมป์แล้วก็จริงนะครับที่มีข้อตกลงชัดเจนออกมาว่า มีแนวทางว่าจะต้องคุยกันแบบนี้เท่านั้นถึงจะมีข้อตกลงได้เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจน แม้แต่ญี่ปุ่นคุณแคลร์ท่านผู้ชมคงจำได้ใช่ไหมครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีภาพออกมา
ค่ะ
ระดับสูงเลยไปพูดคุยกับทีมมีทรัมป์ไปนั่งคุยด้วยนะ
อา ลงรูป
ก็ยังคุยกันยังไม่มีข้อสรุปเลยนะครับเพราะว่ามันมีความซับซ้อนมากไงเพราะเรากำลังพูดถึงการการเจรจาในรายสินค้ารายหมวดนี่มันเป็นร้อยเป็นพันนะ
ใช่ <chuckles> ค่ะ
นะครับเพราะว่าข้อเรียกร้องอเมริ่กานี่มันเยอะมากมันครอบคลุมกับทุกส่วนของการค้าขายของการส่งเข้าส่งออกการนำเข้าหรือส่งออกเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ใช ค่ะ
มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบคุยกันรอบเดียวแล้วกลับมาบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วอะไรพวกนี้นะครับ
จริง เพราะว่ามัน มันคงต้องคุยหลายรอบมาก แล้วก็หลายประเทศก็ต้องไปคุยแบบเนี้ย ทุกประเทศก็ต้องไปหลายรอบ อย่างน้อยสี่ห้า
อืม
รอบจะจบหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคุณผู้ชม
ใช่ครับอืม
ในเรื่องของ ในเรื่องของภาษีศุลกากรแบบนี้เนี่ย
ใช่ ครับอืม
ก็มันก็จะเป็นการเดินทางที่ยาวสำหรับ
ใช่ครับ
ผู้แทนการค้าจากแต่ละประเทศทีเดียวค่ะ
ครับ ครับกับเพื่อนบ้านของเราที่โดนภาษีหนักๆนะที่ทรัมป์เตรียมที่จะตอบโต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามหรือลาวที่เราเพิ่งเอ่ยไปถึงเมื่อสักครู่นี้ที่โดนล่าสุดเรื่องของ ภาษีของแผงโซล่านะครับกัมพูชาเวียดนามลาวเนี่ย ก็คงจะต้องเผชิญสถานการณ์คล้ายๆกับไทยแต่อาจจะหนักหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม ที่สามประเทศเนี่ยถูกถูกเป็นเป้าหลักก็เพราะว่ามันมีภาพไงว่าโดยเฉพาะสองประเทศก็คือกัมพูชากับลาวเนี่ย คือมีความใกล้ชิดเหมือนกับมีความใกล้ชิดกับจีนมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทั้งกัมพูชากับลาวเนี่ยพึ่งพาจีนทางด้านการลงทุนทางด้านการค้าขายนี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็มีปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ทางทรัมป์กับทีมงานเนี่ยคงเอามาพิจารณาด้วย ในการเจรจากับสองประเทศนี้นะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ การพึ่งพาจีนทั้งหลายนะครับ ก็เลยทำให้อย่างที่เราทราบกันมาจีนก็ออกมาโวยวายใช่ไหมครับเมื่อสองวันเมื่อสองวันที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โฆษกของกระทรวงพาณิชย์จีนก็บอกว่าอย่านะ ประเทศไหนที่ไปร่วมมือกับอเมริกามากดดันจีนแล้วก็โดนแน่เลย แม้แต่ใน
<chuckles> ใช่
ในในบท ความเห็นล่าสุดใน Global Times ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนเป็นสื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็ยังตอกย้ำถึงจุดยืนของจีนที่ ที่ยังแข็งกร้าวอยู่บอกว่าจีนเนี่ยทุกวันนี้ ก็ถือได้ว่ามีบทบาทอย่างสูงในเวทีการค้าระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นประเทศไหนที่ คิดว่าไปร่วมมือกับอเมริกากดดันจีนแล้วเนี่ยคงต้องคิดให้ดี เพราะว่าจีนก็คงจะไม่อยู่เฉยนะครับก็อาจจะมีมาตรการตอบโต้ด้วยผมว่าเนี่ยเป็น มันก็เป็นสัญญาณให้เห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้แม้แต่เรื่องการค้าขายเนี่ย สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มเป็นการบีบบังคับให้มีการเลือกข้างแล้วอะ เมื่อก่อนนี้เลือกข้างในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมว่าจะเอาจีนหรืออเมริกาในแง่ความมั่นคงแง่การ
ใช่ ค่ะ อืม
การทหารทั้งหลายเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันเรื่องเศรษฐกิจละ
เรื่องกระเป๋าตังค์
อเมริกา
เรื่องเงินนี่ก็เริ่มแล้ว
ใช่ใช่มันมันใกล้มันใกล้มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วมันเริ่มมีผลกระทบกับชาวบ้านอย่างพวกเราแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ก็แต่ว่าทางจีนเนี่ยเขาก็มาเยือนแถบนี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สาม ประเทศด้วยกัน มาเลเซีย อ่า เวียดนาม แล้วก็กัมพูชานะคะ ไม่ได้มาไทย